สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็บรรยากาศที่กกอกนะคะ ก็มาถึงที่นี่แล้ว โอ้ เดี๋ยวแวะซื้อลูกชิ้นไปหาเจ้านิกกี้ก่อนนะคะ FC คิดถึงเจ้านิกกี้มาจากจำปาดงยังไม่ไปหาเลย มาถึงเมื่อวานนี้นะคะ วันนั้นเจอนิกกี้ นิกกี้ร้องไห้ตามนะคะ ร้องไห้ตามทักทายนะคะ เดี๋ยวไปหาน้องนิกกี้ก่อน พี่นิกกี้นะคะ แล้วก็ น้องๆนะคะ มะเขือมงคลน้องๆนิกกี้ เดี๋ยวนี้เขาดีกันแล้วนะคะ เขาเป็นมิตรกันแล้วไม่แกล้งกันแล้ว ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวชวนเบนมาด้วยนะคะ เรียกเบน เบนไปให้อาหารนิกกี้นะคะ มีเพื่อนมาเนาะ จะได้มีเพื่อนมา นี่ชวนเบนมาด้วย โอ้ย โอ้ย ตก อ่ะ เอาลูกชิ้นนะคะ แม่เบนก็มาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ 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 ไข่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะวันนี้นะ อ่ะ ให้เบนขึ้นคลิปก่อน นิก
อยู่ไม่นี่
อะไรน้องๆ พี่นิกล่ะ ห้ามออกนะ เอาของมาฝากนะ แล้วก็ห้ามแย่งกันกินนะ นะ ห้ามแย่งกันกินนะ โน่น ดีใจใหญ่เลย ป่ะ แม่เบนเข้าแบบอย่างตอบๆนะคะ ทางโน้นก็อ๋อเลยนะคะ โค้งคำนับ ให้แม่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวรอพี่แอนเปิดให้
มาแล้ว
มาแล้วว่ะ เย้ มาหาแล้ว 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ได้เจอหลายวันนะ เฮ้ย มึงคิ้วลบยัง ไปสักคิ้วมาน่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ นิกกี้สักคิ้ว ไม่รู้ช่างไหนสักให้ มันเขี้ยว มา
มานี่
ทีนี้ กินไหมลูกชิ้นเนี่ย อ่ะ นั่งอยู่ มองกล้อง กินทีละลูก
นี่มา นี่
เดี๋ยวมา อันนี้กี้ก็ มงคลกินเป็นไหมลูก โอ้ย กลัวน้องกิน แล้วกินทีละสองสามลูกเลยเหรอ กินทีละลูกไม่ได้เหรอ ฮะ
อ้าว คนนั้นนี่
นู่นไปหลบแล้ว อ่ะ หันมานี่ มานี่ มานี่ หันมานี่ หันมาดูกล้อง หันมาดูกล้อง เอาอีกไหม หันดูกล้อง เห็นหรือเปล่ากล้องก็ โอ้ยเนาะ อ้าว ร้อนแล้วสิ อุ่นๆ กินอะไรเยอะแยะขนาดนั้น แป๊บเดียวสามไม้แล้วเนี่ย โอ้ น่า ไปกินของแม่เบนอีก โอ้โห ไหนดูพุง นี่เหลือแค่นี้ ไม้สุดท้ายแล้วนี่จะให้น้องกินไหม ไหม นู่น นู่นกล้อง
นะหมดแล้วล่ะ
อ่ะกิน
แบ่งกัน
มาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสักแป๊บ
โอเค
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรออ่ะมายิ้มให้กล้องหน่อยมาเร็ว
เรียบร้อย หลายครั้งแล้วไงนัดเขา ไม่ค่อยว่าง
เดี๋ยวจะกินนะมันจะ
โอ้พอแล้ว
โอ้โหพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวไปสกลซื้อมาให้กินใหม่ เดี๋ยวไปในเมืองซื้อมาให้กินใหม่ เนาะ มะเขือเนาะ
มะเขือ
โอ้กินแล้วก็กินน้ำนะไม่อาบน้ำเลยเหรอ มงคลมงคลมะเขือ นี่ ดูแต่ละคนมาอ้อนแล้วห้ามดุน้องนะ เนาะมันห้ามดุน้องเนาะ
ไม่หรอกเขารักกันแล้ว
แต่หวงของกินอยู่ ยังหวงของกินอยู่
FC นะคะ ถามกันเข้ามานะคะบอกว่าไม่ค่อยได้เจอนิกเลยนะเบน ก็เลยว่า
มาเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
วันนี้ก็พอดีว่าง
ยืนเป็นนายแบบให้หน่อยจะถ่ายรูปเอามาเดี๋ยวให้แม่เบนถ่ายให้สัก
ไหนอ่ะ อ้าวไปไหนอ่ะ
วิ่งไปไหนเลยโอ้เอาไปซ่อนไปเจอของสำคัญเอาไปซ่อนน้องเอาไปถมดินไว้วิ่งไปอย่างนั้นน่ะโอ้ย
เหรอ
นิกกี้เอ้ย มา มะเขือ มงคล ดูมากอดกัน กอดกัน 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 โอ้ยแม่เบนถ่ายรูปให้หน่อยสิสักภาพหนึ่งมาเลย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  มากอดนาย นิกกี้ไม่อยู่แล้วในเฟรมแล้ว มา ให้น้องกอดให้หน่อย เอามองกล้องก่อน เอามองนี่
อ่ะโอเค
อยู่อย่างนี้แหละให้มันหู้ความหน่อย อ้วนจังเลยนะ นู่นมาแล้วนิกกี้นิกกี้นิกกี้ มาแล้ว
เอานี้ แอบไปอะไรมาเมื่อกี้
ไปดูซิสักคิ้วไปถึงไหนแล้วนิกกี้นะ
FC ถามเข้ามากันนะคะเยอะนะคะว่านิกเป็นไงมั่งนะคะไม่แวะมาเจอนิกเลยนะนะคะวันนี้ก็
เดี๋ยว ใช่ มานี่ เอาอะไรไปซ่อน วันนั้นก็ พี่ทิพย์เอาอะไร กระดูกสีขาวๆให้ก็เอาไปซ่อนน้อง
เอาจริงอ่ะ
เอาไปฝังดินไว้ เอาไปฝังดินไว้ มาหาแม่หน่อย เร็วๆจะเข้าไปตากแอร์แล้วเหรอ เธอนี่ช่างมีแอร์นะนี่ ฉันยังไม่ติดแอร์เท่าเธอเลยนะนิกกี้ ไหนมาดูสิสักคิ้วไปถึงไหนแล้ว รอยสักคิ้วนะ สักคิ้วไปถึงไหนแล้ว
มงคล
สักคิ้วไปถึงไหนแล้ว ผมหล่อไหมครับผมมีสร้อยทองคำด้วยนะ ผมเป็นหมาที่ นี่ ผมมีสร้อยทองคำด้วยนะวันนี้ สร้อยทองคำเลยนะวันนี้ คาบไม้ไปแล้วนะคะ ขนก็สวยนะ นิกกี้ก็เป็นหมาแบบ
พี่แอนดูแลดี
บ้านๆเนาะ พี่แอนดูแลดี
อาบน้ำให้
แม่บ้านดูแลดีสะอาดสะอาด เนาะ สะอาดสะอาด
กระดิ่งกี่ลูกอะไรเนี่ยหรอ
ดูหางนิกกี้ ปิ้ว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  ดีกันแล้วเนาะ
เล่นด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้ว
นี่ก็โตเร็วมากเลยเนาะ
ใช่มงคลกับอะไรนะ กับมะเขือใช่ไหม
มะเขือ จ้ะ โตไวมาก สองพี่น้อง
ได้เจอนิกแล้วนะคะ FC นะคะ
นะ FC ก็ถูกใจ
หายคิดถึงแล้วนะวันนี้นะคะแอดเบนแวะมา
หายคิดถึง นี่อ้อนใหญ่เลย
ก็พอดีมากับสาวปานนะ
มาอ้อนแล้ว
ก็เลยมี
มาอ้อน
ตามสัญญาเนาะ
ใช่
ลูกชิ้นนะคะ
เดี๋ยวจะมาหาอีกนะ
ลูกชิ้นมาฝากนิกด้วย
ให้ถูกหัวเยอะๆนะ ให้ถูกหัวนะจะได้มีเงินซื้อของมาให้กินวันนี้เงินออกแล้วซื้อให้กิน นะวันนี้เงินออกแล้วซื้อมาให้กิน
ใช่ไหมวันนี้เงินเดือน YouTube ออกนะคะโอ้โห
ออกไม่เยอะหรอก
3 เดือนนะ
3,000
3 เดือนเหลือได้นะ FC
3 เดือน 3,000 บาท นี
3 เดือนได้1
่
ครั้งนะโหดมากเลยนะนิก
ก็ดีกว่าไม่ได้ แล้วมาอ่อยอะไรนี่มาอ้อนอะไรนี่ ดูพี่นิกสิ
นิก นิกกี้
ทำหน้าหล่อๆสิ ทำหน้าหล่อๆสิ
ถ่ายไม่ทัน
นิกเอ้ย นิกเอ้ย นิกเอ้ยทำหน้าหล่อๆใส่กล้องสิอ่ะยิ้มอ่ะยิ้มไหนดูคิ้วกันนะ3 มิติหรือ6 มิติขอดูหน่อย3 มิติหรือ6 มิติไหน
ใครเขียนให้นี่
ก็จะเป็นใครล่ะ ถ้าไม่ใช่แอดมิน สีวันนั้นยังเข้มกว่านี้เลย มาเห็นแล้วขำ
นะสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณ
ทางนี้แม่บ้านก็ทำงานโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะฝากผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับ
แม่บ้านก็มาดูแลความสะอาด ทำความสะอาด
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเค